ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวความคืบหน้าการลงทะเบียนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้ากระทรวงพาณิชย์จะแถลงความชัดเจนอีกครั้งแต่เบื้องต้นมีของสมาคมค้าปลีกอยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ร้านค้าร้านธงฟ้า หนึ่งแสนห้าหมื่น ร้านค้าและมีร้านอาหารอีกประมาณ ห้าพัน ร้านค้ารวมถึงร้านของกรมการปกครองมีหาบเร่แผงลอยอีกประมาณ สี่แสน ร้านค้าและยังมีในส่วนของนิติบุคคลอีกประมาณ เก้าแสน ร้านทั้งหมดรวมแล้วประมาณ สอง ล้านรายโดยเราจะเริ่มจัดการในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนภายในสองเดือนนี้จะดึงร้านค้าเข้าระบบทั้งหมดอีกทั้งขณะนี้ก็เริ่มทยอยเข้าระบบแล้วดังนั้น สอง ล้านรายไม่น่าจะมีปัญหานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากกระทรวงมหาดไทยไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมโดยมีผู้ร่วมริ้วขบวนอัญเชิญ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน ความยาวขบวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตรสำหรับคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดและกรุงเทพมหานครที่เตรียมประกอบพิธีได้ผ่านการประกอบพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในทุกจังหวัดทั่วประเทศและในกรุงเทพมหานครจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยแปด แห่งทั่วประเทศพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอารามวัดสำคัญของแต่ละจังหวัด สมาคมดาราศาสตร์ไทยเปิดภาพดวงจันทร์บังดาวเสาร์ครั้งแรกของปีเมื่อเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เวลาประมาณตีสามเก้านาทีถึงตีสี่ยี่สิบเจ็ดนาทีโดยบันทึกภาพผ่านกล้องโทรทัศน์ณอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมในช่วงเริ่มต้นปรากฏการณ์ขณะดาวเสาร์เริ่มสัมผัสขอบดวงจันทร์ฝั่งเสี้ยวสว่างแล้วค่อยๆลับหายไปด้านหลังของดวงจันทร์ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่หาชมได้ยากเกิดขึ้นไม่บ่อยนักเกิดจากดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านหน้าดาวเสาร์ในช่วงเวลาหนึ่งเป็นมุมมองจากโลกในแนวสายตาเมื่อมองจากโลกออกไปจึงเห็นว่าดวงดาวบังดาวเสาร์สำหรับปีนี้เกิดขึ้นสองครั้งครั้งต่อไปจะเกิดในวันที่ สิบห้า ตุลาคมช่วงเช้ามืดเวลาประมาณตีสองสิบเก้านาทีถึงตีสามสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าในพื้นที่ภาคเหนือและบางส่วนของภาคกลางบางส่วนของภาคตะวันตกและบางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกับพลตำรวจเอกซอเทสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชาและคณะผ่านระบบประชุมทางไกลโดยที่ประชุมหารือถึงข้อห่วงใยของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ตำรวจของทั้งสองประเทศร่วมมือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังโดยตำรวจไทยได้นำเสนอคดีอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นที่จะต้องอาศัยข้อมูลความร่วมมือของกัมพูชาในการแก้ไขปัญหานอกจากนี้ยังได้ทบทวนข้อหารือที่ได้เคยตกลงกันไว้ระหว่างสองประเทศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาปราบปรามอาชญากรรมดังกล่าวอย่างจริงจังและจะหารือกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าที่ประเทศกัมพูชาซึ่งเบื้องต้นมีความเห็นร่วมกันที่จะดำเนินการทุกวิถีทางปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ภายใน หกสิบ วันตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไป